Hello?
Yeah, hello, kill chicken. Mark one, mark one.
Okay, okay.
Yeah, kill chicken.
วันมั้ง
Chicken eat a food. I hungry. I want eat the chicken. I want a leg
ไอ้เหี้ย
for the ต้มเล้ง ต้มเล้ง leg chicken. <laughs> ต้มเล้งขาไก่อ่ะเคยกินนะเปล่า สโมกไม่ต้องก็ได้มั้งนี่ เอาแล้วไก่มันเริ่มร้องแล้ว ไก่มันเริ่มร้องคำรามแล้ว
มีกระเป๋าสามอยู่นี่
แล้วถ้าเราโดนโดนไก่ฉกนี่คือเราตายหรือว่าเราน็อกน็อกก็เฉยพี่
ตายมั้งไม่แน่ใจว่ะ พี่ก็ไม่แน่ใจว่ะตายตายหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เป่าสามบานเนี่ยเป่าสามเกาะสามเนี่ย
ลำบากตรงคนนี่แหละ
ลำบากตรงคนหัวเกรียนนั่นแหละพวกนี้มันชอบหัวเกรียนไง
เออ ลำบากคน
แต่ที่จะยิงไก่แม่งฆ่าแต่คน มึงไม่อยากเห็นไก่ตายได้ไง ร้องอะไรนักหนา ร้องอะไรนักหนาไอ้ไก่เฮียนี่ อุดปากมันก่อน ผมเคยเล่นแล้วตาย
ไปผบเร็ว
เอามาดิน้ำเจิดเล่นมาละ ยิงไก่ มาแล้วผมจะยิงหัวไก่เฮ้ย มันหูโผล่หัวมาหลิมหลิมเมื่อกี้ ตามไปยิงหัวไก่กัน เอาแล้ว พี่ยิงเปิดเข้าไปที่เบ้าตาไก่เลยอย่างนั้นเหรอ
ๆ
เชี่ยโคตรเอา
นี่เลือดเลือดยังไม่ลดเลยเห็นไหมน่ะ
พี่ยิงโดนหรือเปล่า
โดนหัวเนี่ย
มันไกลไงมันไกลมันไกล
เลือดกระจุยเนี่ย ผบมาคนตี
ยิงก็ไปที่หลังหัวไก่ เจ็บปวดอ่ะ เฮ้ยลดไปสี่เปอร์เซ็นต์แน่ผมกาไปแม็กนึงอ่ะร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนัดอ่ะ
อ๋อปืนปืนอีกอีกแบบนึงใช่ไหม
เฮ้ยมันตดมันตดไก่มันตด เฮียไก่มันตดได้ด้วย เชี่ยโคตรเอา
ตามตามตาม
เขียวมาเลยอ่ะแม่งตดอ่ะ มันดูเห็นป่ะ ไก่แม่งตดเขียวมาเลยอ่ะเอ้าไม่ใช่ไอดอป <laughs> นึกว่าไก่ตด
จะ โอ้ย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 
พี่
หลังโดนยิง
ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว ไอ้ที่ทะลึ่งนะเว้ย
ไอสัตว์เอ้ย ฆ่ามัน
กูบอกให้มึงฆ่าไก่ไง
อยู่ไหนวะไม่เห็นเลย
เอออยู่ทางทิศเจ็ดสิบเจ็ดสิบเนินขวา
นอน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 บนเขาอะ
เฮ้ยพี่ระวังระวังถ้ามันนอนเนี่ยมันคม
โอ้ย โอ้ยเชี่ยแตก
อืมอืมไอ้เฮียนี่ นักแล้วพี่นักแล้วไปมึงออกจากเกมไปออกจากเกมไปไอ้เฮียไอ้พวกไม่ฆ่าไก่เอาไปอยู่ไปก็ลก
ฆ่าแม่ง เชี่ยยิงกูแบบ หัวลั่นเลย
เฮ้ยพี่คนทางซ้ายตึมเลยแต่อย่าไปยิงมันเราต้องช่วยฆ่าไก่
ฝากผบเกียร์ด้วย ยิงอยู่ผบ ไอ้เชี่ยสิบเปอร์เซ็นต์นี่เรายิงทั้งนั้นเลยมึงเนี่ย
นั่นแหละเรา น่าจะน่าจะมีน่าจะมีแค่เรายิง
น่าน่าจะเราเนี่ย
สวัสดีครับผู้พัน
เออวันดีวันดีเสียงปืนหูแทบดับ
เหี้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตั้ม
ครับ
เดี๋ยวพี่เช็คผมเช็คข้างล่างก่อนพี่ ข้างล่างเคลียร์ข้างล่างเคลียร์มันไปมันไปไปที่อื่นเอาละ
โอเค
ซัดไก่ต่อ
แต่ติดบั๊กก็มีนะบางทีแบบวิ่งวิ่งอยู่ติดบ้าน
เนี่ยแน่ไก่เหมือนมันติดอะไรไม่รู้เนี่ย
ไก่ติดบ้านแน่เลย
ติดหินติดเนิน
โอ้ยคนนิ่งอ่ะไม่ขยับอ่ะเป้าอ่ะ
ผบลูกหมดอะผบ
เนี่ยพี่ข้างหน้าผมมี airdrop อ่ะเก็บได้ ในใน airdrop กระสุนเยอะ
เอาวะ
มองเห็นปะมองเห็นปะ airdrop อ่ะ
ใต้ใต้ตีนไก่ได้ไหมใต้ตีนไก่ได้ปะ
เออไปไหนแล้ววะ airdrop เอาอยู่ไหนแล้ววะ airdrop อ่ะคนดู เฮ้ยโหใต้ไก่อ่ะพี่สองกล่อง
ได้ได้ละ เห็นแล้วเห็นแล้วได้ไก่ เข้าเลยเนี่ย
โหไก่กรีดยับเลยอ่ะ พี่ไก่มาไก่มา
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมันจะมาแดกผมมันจะมาแดกผมมันจะมาแดกผม
ออกไม่ได้ ออกไม่ได้
โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้เกือบเป็นหนอน เกือบเป็นหนอนให้ไก่กิน
เฮ้ยไม่ ไก่ตดไก่ตดไก่ตด
ซ้อมจบแล้วครับซ้อมจบแล้ว
ลูกปืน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 ได้ละ
เฮ้ยพี่ระวังมีคนกำลังไปทางพี่เดี๋ยวผมฆ่ามันเอง
ไป
ผมรอดักตบมันอยู่รอดักตบมันอยู่ มึงไม่ยิงกันไม่ยิงแล้วมั้งไก่อ่ะ อุ้ยเฮ้ยผมโดนไฟผมโดนไฟจากไก่ผมโดนไฟจากไก่
โอ ย ไอ้เป็ดเป็ดเป็ดกูจะตาย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจะตาย
เกือบล่วง
มันติดอะไรวะเนี่ย
ติดไฟไงพี่
ไอ้เหี้ยจะตายเอา
อุ้ยเชี่ยไก่เขาแดกอะไรเข้าไปวะน่ะ <laughs> วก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 
โอ้ยมันมาขับกูแล้วยิงกูแล้ว
พี่ต้องเอาเองแล้วพี่ต้องเอาเองแล้ว
ไอ้เหี้ย
ยิงตูดผมยิงตูดไก่อยู่ อ๋อ airdrop ที่เราเก็บทุกๆวันนี้คือตดจากไก่เหรอวะเนี่ย
เฮ้ยเยอะว่ะเยอะเยอะไอ้พีเยอะ โดนลุม
อุ้ยผมโดนโอ้ยผมน็อกผมน็อกแน่นอน
ไอ้เป็ด
ช่วยด้วยผมโดนผมโดนไฟจากไก่
กูกำลังไป
เอ้ยโดนไฟจากไก่ไอ้สัตว์ไก่ไฟไก่ทำผมน็อก
คนขึ้นมาไอ้เป็ดกูกำลังมา
พี่ ผม save ผม save ไก่ฆ่าผมไม่ได้
เออเออ
ไอ้เฮียลูกไฟ จี พี เอส มาอีกลูกแล้วพี่
ไม่โดนไม่โดนไฟพระดีกูบอกเลย อย่าเปล่า
โอ้ยมาเป็นลูกเลย
โอ้ยโอ้ยเป็ดกูอีกแล้ว ไอ้เป็ด
<laughs> ไม่ต้องห่วงพี่ปลอดภัยไหม
ไก่ไก่แม่งมึนยิบหายสัตว์เลย
เชียไก่แม่งโคตรเอาไก่แม่งเปิดอันติ แล้วผมเพิ่ง
ข้างบนข้างบนกูทิ้งยาวด้วย
แล้วผมเพิ่งรู้เนี่ยว่า airdrop ที่เราเก็บเก็บมันอยู่เนี่ยมันคือตดไก่
ใช่ ไอ้ชี้ยวางหลังเลยทางซ้ายเรามีแบบ
ผมจะไปเก็บ airdrop เอากระสุนก่อน
หมดวะเองใช้ลูกกระสุนอะไรอ่ะเขียวปะ
อ่าผมใช้ทุกกระสุนผมแค่ไม่เอามาเก็บเผื่อไว้
โอเค
เพราะดูจากทรงไม่น่าพออ่ะ ยิงไอ้เหี้ยไก่เวนเนี่ย
ไม่พอไม่พอ ยิงดิยิงแม่งอะ เจอคนแล้วต้องยิงแล้ว
เชี่ย เชี่ยไก่เหี้ยนี่ทำเป็นห้าว กูเดินยิงเลยเฮ้ยใครโดนไก่จิกตายห่าวะน่ะ
โอ้ เป็ด
โอ้ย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 
cover หน่อย เข้า
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่มึงหมื่นเหี้ยอะไรเว้ย มึงไม่ฆ่าไก่ไว้พวกเหี้ยกูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์ กูจำชื่อมึงไว้แล้วไอ้เหี้ยนี่
อยู่ไหนวะ
ไก่มึงลดไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อยู่ไหนวะ
กูจะ กูจะเห็นไก่ตายไหมเนี่ยไอ้เหี้ยวันเนี้ย
<laughs>
อ่ะกูถามจริงเหอะ
นี่แหละ
นี่ไงตายซะไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ย
ทำไมพวกมึงไม่ฆ่าไก่วะเฮ้ย
ขอโทษ กูกำลังแค้นแล้วเป็ด
โหดูเลือดไก่พี่เหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไอ้พวกขี้นี่เก็บกระสุนไม่ยิงแต่คน ที่แม่งหมื่นยิบหาย ออกออกพี่ออกออกออก
<laughs> โดนยิงกันเองสินะผมก็เคยโดน
โอ้ไอสัตว์ กูแก้แค้นแล้วนะตัวนั้นน่ะ
ชีวิต เดี๋ยวแต่ชีวิตไอ้พวกขี้เนี่ยขอให้พระทำโทษไม่อย่างหนัก
ไอสัตว์เอ้ย
กูไก่กูจะตายให้กูไหมเนี่ย ลงไปต่อยไก่ด้วยวะเฮียต่อยรถปะวะ
ไอ้เชี่ยนั่นโดนโดนไก่จิกไม่เห็นเหรอ
ไก่ก็จิกเราตายสิพี่เป็ด
ไม่ไงคืออย่างนั้นถ้าต่อยรถก็ยังดีไงลงเนี่ยพี่ลงใกล้ๆไก่แม่งเลยยิงไปยิงตูดมันอะเดี๋ยวแม่งก็ตดมา
โอเคโอเค
ถ้าแม่งถ้าแม่งตดมาก็ได้กระสุน
โอ้
คนเต็มเลย ตัวเรา
สักพักนึงมันจิกบนกลางอากาศ
เฮ้ยพี่ไม่เห็นไอ้เสื้อเหลืองนี่ป่ะเดี๋ยวฆ่าแม่งก่อนเลย
ข้างหลังเราเยอะนะ
อ่า ไม่ขนามือพวกเนี้ย
เฮ้ยมันลงมาแล้ว
เฮ้ยมันได้ปืนนั่นน่ะมันลงบน ไหนกูได้
น้องจิกก็ได้ปืน มาดิสัตว์
ไอสัตว์ไปนอนไป
ตัวไหนตายพี่ตัวไหนตาย
อยู่ตรงพี่เลยข้างนอกรั้ว
ตัวบ้ามาตายยัง
อุ้ย อุ้ยอ่ะ บนหลังคา
เรียบร้อย โอ้ยโดนไฟไหม้โอ้ยไก่เฮียนี่
ไอเป็ด ไอ้ตาย
เอามันตายมันตายคนที่ฆ่าต้องจืดตายละน็อกกูไหนวะเจอละเฮ้ยมีเพื่อนใหม่ตัวนึง อืมไปไอ้เฮีย นี่ไอ้พวกเฮียไม่ยิงไก่
แต่ว่า
เกิดมาเพื่อยิงคนไงมึงอ่ะ ต้มจืดตายแล้ว ไอ้พวกเด็กเฮียเกิดมา
แม่กูยิ่งกว่าแลมโบ้
เกิดมาไม่ยิงไก่ มาเพื่อยิงคนพวกเฮียเนี่ย เฮ้ยเฮียอุกกาบาต
เกือบกูเกือบกูเกือบ
ต้มจืดตายอย่างไว ต้มจืดเองไปให้มันยิงทำไมไอ้น้อง
ผมกำลังจะหนี
ต้มจืดดูมันตดมันตดออกมาแล้วต้มจืด
เออมันตดออกมาเป็นมันตดออกมาเป็น airdrop พี่เป็ดจะโดนมันเหยียบตายหรือเปล่า
โอ้ ย เฮียมันจะแดกกูแล้ว
เฮ้ยเราเราต้องยิงตูดมันนะเนี่ยมันจะได้เอาอึออกมา
ใช่เราต้องยิงตูด เฮ้ยมึงยิงกูทำเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ย
อ่านี่ไง
save พี่ save save
กำลังไปกำลังไป
มึงไม่ยิงไก่ไว้ไอ้ข่วยเอ้ย
อีกแล้วไอ้สัส เป็ดตายเป็ดตายเหี้ยตาย
เฮ้ยโอ้เต็มกระบาลเลย
ออกออกออกไอ้เหี้ยออก อยู่ไหนวะ หาก่อนว่าไอ้เหี้ยบอกแล้วถ้าเจอต้องยิงมันเว้ยไอ้เหี้ยพวกเนี้ย
เฮีย ลงกลางหัวเลยผมไม่เห็นมันนะดิอยู่ดีมันก็มายิงหลังผมไม่พวกเฮียเนี่ย
ไหนวะ
แม่งเกิดมาไม่ยิงไก่ได้พวกสตีนเนี่ยตายซะไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ย
รอพี่รอกัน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 มันต้องวิ่งไปทางสโมกกันแหละ เอาเอาวิ่งสายว่ะโดนนี่อย่างเงี้ย
อุ้ยอุ้ยมันลงมาโดนแมทริกเลยมันลงมาโดนแมทริกเลย
เดี๋ยวมันก็ตายพี่กาไปเรื่อยเดี๋ยวก็ตาย นี่ไงมึง
เออ
มึงคิดมึงเป็นพระเอกหนังเหรอฮะ มึงคิดมึงจะรอดเหรอ
ไปออก
พี่ออกออกออก
ไอสัตว์
แหมไม่ได้เห็นไก่ตาย
ไก่แม่งขากเสลดลงกลางหัวผมเลย
กูเห็นแล้ว
แม่ง
กูถึงบอกตาย
เสลดแม่งติดเต็มตัวผมเลยอะเสลดไฟอะ นี่กูกำลังทำอะไรอยู่ กูกำลังฆ่าสัตว์โลกอยู่อย่างนั้นเหรอวะ นี่สัตว์โลกที่น่ารัก
โดดโดดโดดแบบนิดเดียว
สัตว์โลกที่แบบร้องกระตักกระตัก นี่เราทำลงได้ยังไงวะคนดู
สัตว์โลกลองกระตากระตากเมื่อกี้มันปล่อยขี้ใส่หัวไม่เห็นนะ
เฮ้ยพี่ตั้มมีคนลงกับเราเราต้องเบี่ยงไปตรงที่อื่น
เอาแล้วลงแล้วเนี่ย
อ่ะลงเลยลงเลยเอ้ยมันมันเบี่ยงมันเบี่ยงมันเบี่ยงเยี่ยม
งัดแล้วถึงก่อน
แปลแปลว่าไอ้พวกบนเนี่ยไอ้พวกบนเนี่ยไอ้พวกที่มันเบี่ยงจากเราเนี่ยแปลว่ามันไอ้พวกเนี้ยมันมันจะมาฆ่าไก่ ไม่ได้จะมาฆ่ากันเองใช้ได้นี่หว่าเฮ้ย ต้องงี้สิวะ
แต่ถ้าลงมากูฆ่านะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันฆ่าเพื่อนเรา
มันก็คงเก็บมาเยอะพี่ มาแล้วเฮีย กรีดร้องอีกแล้ว กรีดร้องมาแล้วลอยโอ้โหไอ้สัตว์สเลด จี พี เอส ไอ้เฮีย เกือบเต็มหัวกู เอายี่ปัด
ยิงตูดยิงตูด
เฮ้ยใครเนี่ย มันจืด
ยิงตูด
เฮ้ยโดนยิง
พี่เป็ดโดนยิงเหรอ
เอ้ยเฮียไหนยิงกูอีกแล้ววะโอ้ เบื่อเว้ยไอ้เฮียเขาไม่อยากเล่นโหมดนี้เพราะพวกมึงเนี่ยมึงรู้ตัวกันไหมเนี่ย
ข้างในมียาข้างในมียา ยิงตูดยิงตูด
โหสเลดไฟ จี พี เอส ใส่กูอีกวะเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว airdrop ได้แล้ว
รอยเฮียอะไรอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิง
เป็ด อยู่ไหนวะ
ผมเจอคนยิงแล้ว ผมเจอคนยิงพี่แล้วเดี๋ยวผมไปยิงมันให้